สวัสดีครับ วันนี้ทิมนะครับผมก็พามาชมกับเจ้า Civic คันนี้นี่เลยนะครับผมเป็น Civic หนึ่งจุดแปด อี แอล นะครับปี สองพันสิบแปด เลขไมล์อยู่ที่ สามหมื่นสี่พัน กว่ากิโลเมตรนะครับพร้อมกับราคาแค่ เจ็ดแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปชมรอบๆคันกันเลยนะครับแต่ก่อนที่จะไปชมทิมต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับผม ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่เป็นกำลังใจและติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้กับทีมนะครับถ้ายังไงตรงนี้ทีมก็ฝากกดแชร์เพิ่มเติมไปด้วยนะครับสำหรับ ท่านใดนะครับที่มีเพื่อนหรือมีครอบครัวที่สนใจในรถ Honda นะครับหรือว่าจะเป็นยี่ห้ออื่นก็ได้นะครับถ้าทีมลงคลิปไหนไว้แล้วก็สามารถกดแชร์ไปให้ท่านอื่นด้วยได้เลยนะครับผมถ้ายังไงตรงนี้ทีมก็ขอบคุณนะครับแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้จะไปชมรถรอบๆคันกันเลยครับ ครับก็มาชมรถกับ Civic หนึ่งจุดแปด อี แอล คันนี้กันเลยนะครับ สวยๆไปเลยคันนี้นะครับเป็นรถ หนึ่งจุดแปด แอล ปี สองพันสิบแปด นะครับ แต่ว่าเขาใส่แม็กตัว Turbo มานะ อ่าสวยไปเลยนะครับผม แล้วเดี๋ยวจะพาชมรอบๆคันกันเลยนะครับ บอกเลยว่าคันนี้เลขไมล์สวยมาก สามหมื่นสี่พัน กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเอง นะครับ แล้วเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวทีม ไปชมสัมภาระด้านท้ายกันก่อนเลยครับ เลนวอชก็มีให้นะเห็นไหมตรงนี้เลยนะ โอเคครับ ที่เก็บสัมภาระด้านท้ายนะครับแต่ทีมมาแว็บ เขาแต่ง Turbo เนียนเลยนะครับงานเนียนเลย นะครับแต่เครื่องเป็น หนึ่งจุดแปด อี แอล นะครับสำหรับคันนี้ ทีมเก็บป้ายทะเบียนแป๊บหนึ่ง ครับผม ที่เก็บสัมภาระด้านท้ายนะครับ แล้วก็ไปเช็ค ด้านหลังกันว่ามีชนหนักจมน้ำไหมเครื่องมือแม่แรง ครบนะครับซีลกันน้ำจากโรงงาน โอเค แล้วเดี๋ยวเราไปชมกันที่ ด้านในรถกันเลยครับภายในนะครับผมก็เป็นสีดำล้วนเลยนะครับ แต่สภาพเบาะยังงานกริปอยู่เลยนะ อืม แล้วถ้าใครได้มีโอกาสเข้ามาชมนะบอกเลยว่า กลิ่นกลิ่นรถใหม่ชัดๆนะต้องเข้ามาดูเอง นะครับ อ่าที่วางแก้วตรงกลางให้ด้วยแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันที่เรือนไมล์เลยครับเลขไมล์กันเลยนะครับผม เลขไมล์จะเท่าไหร่กัน สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับ มีหน้าจอมีเลนวอชให้ด้วยนะครับ นี่เดี๋ยวเรากดไป เลนวอชทำงาน โอเคครับ ต้องเข้ามาดูนะครับ ใครมีโอกาสนะครับ อยู่ใกล้ๆพัฒนาการ สามสิบ เข้ามาชมรถได้เลยนะครับผม และเดี๋ยวเราจะไปดูกันที่ห้องเครื่องกันต่อเลยกันจุดเด็ดเลยนะครับของ
เรามาชมครับ
ซี อาร์ วี คันนี้นะครับ สีแดงน้องสีแดงจี๊ดเลยนะ บอกเลยคันนี้ แล้วก็ไม่มีชนหนักไม่มีชมน้ำเอ้ยจมน้ำนะครับผม อ่า เม็ดอาร์คนะครับ ยังสังเกตเม็ดอาร์คดูนะครับผมยังเดิมๆจากโรงงาน สติกเกอร์บาร์โค้ดจากโรงงานอยู่เลยนะครับ ไม่มีร่องรอยการแกะหรือการเปลี่ยนใดๆนะครับ อ่าถ้ายังไงเราไปสรุปราคาตัวรถกันเลยครับ ครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับ หลังจากพาชมรอบๆคันนี้กันไปแล้วนะครับ ผมกับ Civic นะครับ หนึ่งจุดแปด อี แอล นะครับ ย้ำนะครับว่าเป็น อี แอล นะ ไม่ใช่ Turbo นะครับ เพราะว่าตัวนี้ แต่ว่าเขาแต่งเนียนเลยเป็นตัว Turbo นะ แล้วก็สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับผมกับเลขไมล์แค่ สามหมื่นสี่พัน กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเอง พร้อมกับราคา เจ็ดแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สำหรับท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อทีมได้ที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคราวหน้า เดี๋ยวทีมจะลงคลิปต่อไปรัวๆเลยครับ ถ้าไงวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ